สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ประเทศแคนาดา แล้วเราก็อยู่ใน town ที่ชื่อว่า Banff นะคะ town เนี้ยเป็น town ที่ UNESCO ตั้งให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติหนึ่งใน town ของแคนาดาเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีภูเขาแบบว่าภูเขาหิมะ มีต้นสน มีลำธาร มีแม่น้ำ มีสัตว์ป่าคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยทางธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะ เราต้องไปดูอะไรกันบ้าง มีอะไรให้เที่ยวบ้าง วันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันนะคะ เพราะฉะนั้นตามกันมาเลยดีกว่าปะไปเจอกันวันแรกตอนเช้า ตั้งแต่ตีสี่ที่เราเริ่มออกรถกันเลย ไปย้อนไปไป เย้
ก่อนจะเริ่มทริปเนี่ยเราขอมาแนะนำตัวละครก่อนได้ไหมคะ เนี่ยพี่สาวเราชื่อพี่แอม และเนี่ยก็สามีพี่แอมชื่อว่ามิสเตอร์รอน ส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ยหลานสาวเราเองชื่อโรสลินหกขวบ เจ้าขนฟูตัวน้อยเนี่ยสมาชิกใหม่ในทริปชื่อว่าปารีส และเนี่ยก็คือเราเองโรสลินเรียกเราว่าไอไอแต่จริงๆแล้วเราอะชื่อไอแค่พยางค์เดียว เลคหลุยอะเป็น lake ที่เราเห็นภาพจากในอินเทอร์เน็ตแล้วอยากมามานานมากๆแหละ ภาพภูเขาน้ำแข็งที่เป็น background อะตัดกับน้ำสีฟ้านมนมพาสเทลสวยๆอะ ฝันอยากจะมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่ง ถ้าได้เอามือไปสัมผัสน้ำฟังเสียงจากธรรมชาติแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงเนี้ย คงดีนะ พอเมื่อโอกาสนั้นมาถึงอะในที่สุดหน้าร้อนปีเนี้ยเราก็ได้มาแคนาดา เราก็เลยเลือกที่จะตื่นเช้าตรู่เพื่อที่จะได้ครองเลคหลุยส์เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวเพราะถ้ามาสายกว่านี้ ได้ข่าวว่าคนเป็นพันเลย ไม่น่าจะได้ยินหรอกเสียงจากธรรมชาติอะน่าจะได้ยินแต่เสียงกดชัตเตอร์มากกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสามสิบนาที ไปแคนาดา <laughs> ไปแคนาดา ไปแคนาดา ไปปากแดง สวย ไปปีนเขา และเหตุผลที่เราต้องตื่นเช้าขนาดนี้ เพราะเรากำลังจะไปผจญภัย เพราะว่าที่ที่เราจะไปนะคะ เป็นที่ที่สวยระดับโลกเลยใช่ไหม มันเป็นแบบว่าอยู่ใน screen saver แล้วก็เป็นแบบหน้าจอของอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปช้ากว่านี้รถติดประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วก็จะหาที่จอดรถลำบาก เราก็เลยต้องออกกันตั้งแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วตีสี่เพื่อให้ขับไป สอง ชั่วโมงไปก่อนหกโมงเช้าให้ได้เนาะ ไม่งั้นก็จะติด สาม ชั่วโมง แล้วก็จะไม่ได้เข้าไปดูวิวสวย ๆ เนาะ พร้อมแล้วยัง Are you ready? Yeah! เย้
ยังไงล่ะ
เราต้องหาหมี
อันนี้คนขับรถ
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราก็นำทุกท่านเข้ามาสู่เลคหลุยส์กันแล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิที่นี่อยู่ที่ แปด องศาเซลเซียส หรือประมาณ สี่สิบหก ฟาเรนไฮต์ อากาศตอนเช้า หกโมงเช้า เย็นๆ แล้วก็มีหมอกลงด้วย เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนตกตลอดทั้งวันเลยจ้าอายุคุคุ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน destination แรกของเรานั่นก็คือ Lake Louise นั่นเอง เรามาที่นี่เพราะว่ามันเป็นจุดหมายที่ใครๆที่มา Banff ก็มากันเนาะเพราะว่าด้วยความที่ scenery มันอะมีความเป็นภูเขาแบบว่า Rocky Mountain ของแคนาดาสูงๆ ใหญ่ๆ ใช่ไหมแล้วมองไปบนไกลๆภูเขาอะยังเห็นแบบว่าเป็นหิมะปกคลุมอยู่เลยนะ แล้วก็น้ำที่มันเป็นสีสีอะไร อันนี้เขาเรียกว่าสี turquoise ป่ะเออเป็นสีแบบว่าเหลือง ไม่ใช่เหลืองดิ เป็นสีแบบว่าเขียวฟ้ามรกตอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นจุดหมายที่นักเดินทางนัก hiking แล้วก็คนที่ชอบธรรมชาติอะมาที่นี่กันบ่อยๆเนาะก็นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหมายแรกเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปว่าจุดหมายที่สองเราจะไปทำอะไรกันใน Banff ปะ bye แล้วกิจกรรมต่อไปนะคะ ที่เราจะมาทำกันเนี่ย ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Lake Louise นะ เราก็จะมานั่งคานูพายเรือกันใน lake ค่ะ ซึ่งเขาคิดราคา สามสิบ นาทีอ่ะอยู่ที่ ร้อยสามสิบห้า แคนาดาดอลลาร์นะ แล้วก็ถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะก็เพิ่มอีกแค่ สิบ ดอลลาร์ก็คือเป็น ร้อยสี่สิบห้า ลำหนึ่งอ่ะนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งได้ สาม คน แต่ถ้ามีเด็กด้วยเราก็ต้องลดจำนวนผู้ใหญ่ลง หนึ่ง คนก็เป็นผู้ใหญ่ สอง เด็ก สอง นั่งได้นะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะเขาน่าจะจำกัดน้ำหนักเดี๋ยวเรือรอบแรกเริ่มที่แปดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพายเรือกันดีกว่าปะ
When you were by my side. So there's no difference now, except there's nothing to hide.
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนคานูแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ถ้าใครมาเลคหลุยส์ก็ควรจะทำซะหน่อยเนาะ นี่เราก็นั่งได้ทั้งหมด สอง คนกับเด็กอีกหนึ่งคน แล้วก็หมาอีกหนึ่งตัวสามารถพาหมาขึ้นมาได้ด้วย ในราคาที่จ่ายไป หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ที่ ร้อยสี่สิบห้า Canadian dollars เนาะ แล้วถ้าแล้วก็เขาก็จะมีช่องให้ทรายทิปด้วย แล้วก็บวก tax เข้าไปอีกทั้งหมดก็รวมเป็นว่า ร้อยเจ็ดสิบหก Canadian dollars แล้วก็
นี่เราไม่กล้าออกไปไกลมากแต่ว่าคันข้างหน้าเราเขาไปไกลถึงลิบลิ่วถึงนู่นแล้ว อันนี้วิวข้างหลังเราเป็นวิวโรงแรมชื่อว่าโรงแรมอะไรนะพี่แอม
แฟร์มอนต์ ชาโทเลคหลุย
เออเป็นเป็นโรงแรมเดียวที่เป็นโรงแรมแบบว่า luxury แล้วก็อยู่ใน Lake Louise เป็นโรงแรมที่เห็นวิวได้เนาะแล้วก็ต้องจองข้ามปีเลย ห้องหนึ่งก็ราคาเป็นพันเหรียญเลยเนาะที่ผู้หญิงคนข้างหน้าเราบอกว่าเขาเข้าไปดูมาแล้วเหลือแต่ห้องแพงๆราคาเป็นพันเลย แล้วก็นี่นะคะ พายต่อไป Hi.
There's no coming back after you showed me who you are. We can't ever be what we were, but it wasn't real. You were just
สนุกดีเนาะถือเป็นประสบการณ์ที่ต้องมาทำแล้วเราทำไปทั้งหมดเราจองไปหนึ่งชั่วโมงเพราะมันห่างกับครึ่งชั่วโมงแค่สิบเหรียญเอง แล้วเราแต่เราทำไปทั้งหมดเท่าไหร่รู้ปะแค่แค่ครึ่งชั่วโมงเอง เพราะว่าไปติดอยู่ตรงกลางแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูป แล้วโชคดีที่มาเช้าเพราะว่าที่นี่มันเปิดแปดโมงครึ่งตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงตอนนี้แค่เก้าโมงแค่เก้าโมงสิบห้าเองอะคนเต็มแล้วอะถือว่าถ้าใครมาที่นี่ก็ให้มาแต่เช้าเลยแล้วก็รีบมาลงคานูแต่เช้าเนาะเราจะได้ get the whole lake for ourselves ปะตอนนี้เราไปทำกิจกรรมต่อไปกันรุย
Oh, how the night gives way to the dawn. We were the dew on the morning lawn. Our love was
นี่เพิ่งจะสิบโมงครึ่งเองเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่กี่โมงอะหกโมงครึ่งเนาะหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราอยู่ที่นี่มา four hours สี่ชั่วโมง แล้วนี่เรากลับมาคือลานจอดรถคนเต็มไปหมดเลย คือตรงนี้จอดไม่ได้แล้วนะ ตรงที่เห็นว่างๆอยู่มันเป็นแฮนดิแคปสำหรับคนที่ใช้แฮนดิแคปเนาะถึงจอดได้ แต่ตรงเนี้ยคือเต็มไปหมดแล้วค่ะ
ให้ไปจอดในในเมืองแล้วก็นั่ง
ใช่
shuttle มา
เขาเขาให้ไปจอดข้างในเมืองแล้วก็ให้นั่งรถบัสกลับมาเนาะโชคดีที่เรามาเช้าเราเลยไม่ต้องนั่งรถบัสกลับมา แล้วอีกอย่างวิวมันก็โดนบังไปด้วยผู้คนไปหมดแล้ว key ของการมาเที่ยวทริปนี้ก็คือ ตื่นตีสองค่ะ <laughs> ตื่นตีสองออกจากบ้านตีสี่ค่ะ ไปขึ้นรถแล้วก็ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่downtown ของเมืองแบมฟ์เนาะตั้งแต่ที่เดินมารู้สึกว่าเมืองนี้น่ารักมากเลยฉากหลังของเมืองนะ เป็นภูเขาที่แบบว่าเห็นใหญ่อลังการเลยเนาะแล้วแบบว่าร้านรวงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันทำไมมันตกแต่งเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักมันมีความเป็นคาวบอยหน่อยๆ country หน่อยๆแล้วก็มีความสีพาสเทลแบบว่ามุงมิงมุงมิงแต่ที่สังเกตได้ว่าคนที่เนี่ยเขาแบบว่า close to nature ของเขามากคือเขามีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
<laughs> เพราะว่าชื่ออะไรทั้งหลายทั้งแหล่ตามร้านตาม hotel เป็นชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์ เช่นมี Bear Brewery โรงกลั่นเบียร์หมี มีอะไรอีกอะที่เจอเมื่อกี้ Husky Gas Station หมา Husky Gas Station มี Fox Hotel มี Elk Hotel มีอะไรอีกนะ มีอะไรตลกไปหมดเลยเออ เป็นชื่อเป็นชื่อสัตว์ทั้งหมดเลยอะตั้งแต่ที่เดินมาเนาะดูเขาแบบว่าน่าจะแบบว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติที่นี่มากเลย แล้วตอนนี้ก็อากาศที่นี่ฝนตกบ้างแดดออกบ้าง
Beaver Beaver Trail ตัว Beaver
ขายสมูทตี้ <laughs> เดี๋ยวเรา
Beaver
เดี๋ยวเราจะมาเปิด Chipmunk ราเมงกันที่นี่
Chipmunk ราเมง
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาอะไรกินในเมืองดีกว่าปะอยากลองว่าไอศครีมของที่แคนาดาจะอร่อยขนาดไหนปะตามมา
There's no cause and no cure. And if it wants you, uh, oh, it'll come and find you. Uh, fall back just a little. Don't wanna lead you on. Don't wanna push a feeling and make the feeling go. You see, I got your number.
และเราจะมาเที่ยวเมืองเขาโดยไม่มาดูศูนย์กลางเมืองของเขาไม่ได้เลยนะคะ downtown Banff เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ใน town เล็กๆในหนังสือนิทานเด็กหรือในเกมน่ารักๆแบบนั้นเลยอะภูเขาอันเบ้อเริ่มเป็นฉากหลังเนี่ยกับร้านรวงตึกรามบ้านช่องที่ทำมาจากอิฐและไม้สีสันสดใส ดอกไม้ฤดูร้อนบนถนนพร้อมกับเสียงกรุ้งกริ้งที่ดังมาจากรถบัสประจำเมือง นี่เราไม่ได้อยู่ในหนังสือนิทานจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
คาดการณ์ไม่ค่อยได้ของที่นี่นะคะ น่าจะเป็นอากาศแหละ เห็นไหมว่าเมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยปล่อยๆใช่ไหม แล้วอยู่ฟ้าก็ครึ้ม แล้วก็แดดออก แล้วก็จะกลับไปฟ้าครึ้มใหม่ แล้วเดี๋ยวก็จะฝนตกอีกใหม่ วนไปอย่างเงี้ยทั้งวันเลยเนาะ ก็ถ้าใครมาแคนาดานะคะ ก็ต้องดูพยากรณ์อากาศดีๆนะว่าวันนั้นทั้งวันเราจะเจอกับอากาศแบบไหนบ้าง แล้วเราจะได้เตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้ามาถูกเนาะ อันนี้ร้อนๆหนาวๆแดดออกฝนฝนจ้าเจอครบหมดเลยในหนึ่งวัน
ใน town อ่ะก็มีร้านขายของฝากเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ร้านขนมแล้วก็ร้านอาหารที่เราแวะกินมื้อเที่ยงกันวันนี้ก็เยอะมากๆเช่นเดียวกัน มีวันหนึ่งอ่ะเราไปแล้วก็ไปเจอตลาดสด Fresh Market ด้วยแหละ เราก็เลยได้ซื้อของฝากอย่างเดียวที่เราซื้อจากแคนาดาเลย เป็นสร้อยคอน้องหมีที่ทำมือ เขาบอกว่ามีชิ้นเดียวในโลกเลยนะ
นั่นแหละสีออโรรา สวยเนาะ มีใส่ได้สองด้านด้วย วันนี้เห็นยอดภูเขาด้วยจ้า ไม่เหมือนวันแรกที่มานะ เพราะวันแรกที่มาหมอกลงหนามาก อันนี้เห็นยอดภูเขาแล้วอยู่ตรงนี้เลย สวยสวย
Well, I know you say you're sorry and that you do right, but babe, who do you take me for?
แล้ววันนี้เราก็กลับมาที่ town โปรดของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอากาศ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส แล้วก็ฟ้าสวยๆ เรากำลังจะไปหาอาหารเกาหลีกินกันใช่ไหม เพราะว่าเขาแนะนำมาว่าอาหารเกาหลีร้านหนึ่งอร่อยมากเลย แล้วก็มาเดินเล่นอีกรอบนะจ๊ะ
แล้ววันสุดท้ายอ่ะก่อนเราจะล่ำลาแคนาดาไป เราก็ไปแวะกินข้าวกันอีกทีหนึ่ง ได้กินอาหารเกาหลีเป็นฮอทดอกชิ้นเบ้อเริ่มเลย
อืมอร่
Yeah, gonna hit the ground running, running, running just as fast
แล้วเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะแบมฟ์บ๊ายบาย
We'll always love you and miss you.
Bye แบม <laughs> โอกาสหน้ามาใหม่เนาะ See you later.
Just as fast as I can.